เปิดสี่ยูทูบเบอร์เกาหลีหัวใจไทยจะมีใครกันบ้างไปดูกันเลย คนแรกแน่นอนว่าจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวอย่างคันแลนและพี่จอง สองหนุ่มชาวเกาหลีขวัญใจชาวไทยที่กำลัง fever อยู่ในขณะนี้ ด้วยความน่ารักเป็นธรรมชาติของทั้งคู่ในการพยายามเรียนรู้ความเป็นไทย ทำให้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็โดนทั้งสองหนุ่มตกเข้าด้อมใจฟูไปเต็มๆ อย่างล่าสุดขนาดพี่พีทของสาวแก้มบุ๋มยังโดนทั้งสองหนุ่มตกถึงขั้นสวมวิญญาณพ่อบ้านใจกล้า ไปจิกเงินว่าที่ภรรยามาเปย์ให้คันแลนและพี่จองกันเลยทีเดียว แม้จะเปิดช่องมาได้เพียงหนึ่งปี แต่ปัจจุบันช่อง YouTube ของคันแลนก็มีผู้ติดตามเกือบ สอง ล้านคน การันตีความ
와,
fever ของด้อมใจฟูได้เป็นอย่างดี
남부, 왜, 남부, 남푸?
น้ำฟูใจฟู
남푸, 남푸, 루, 남부.
น้ำฟู
어.
เหมือนใจฟู
คนที่สองพ่อหนุ่มฮุนนี่จากช่องฮุนนี่แลนด์ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มชาวเกาหลีที่มีใจรักความเป็นไทยมาตั้งแต่เด็ก เขาเคยเล่าเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งเขามีโอกาสมาทัศนศึกษาที่ประเทศไทย และรู้สึกประทับใจมากจนตัดสินใจมาเรียนต่อที่นี่ ซึ่งปัจจุบันฮุนนี่ก็ได้อาศัยอยู่ไทยมาได้ สาม ปีกว่าแล้ว และเพิ่งเริ่มทำช่อง YouTube นี้ขึ้นมา เพื่อถ่ายทอดไลฟ์สไตล์ของเขาในขณะที่อยู่ประเทศนี้ให้หลายๆคนได้ชมนอกจากฮุนนี่แล้วในช่องของเขาก็จะเห็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ชื่อว่าพี่เจ ด้วยความที่ทั้งคู่ไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องภาษาไทยมากนัก ทำให้หลายคนที่เข้ามาดูก็รู้สึกเอ็นดูและอยากจะคอยเอาใจช่วยทั้งคู่อยู่เสมอ จนตอนนี้หนุ่มๆพูดภาษาไทยได้เก่งขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัด
แต่ อาบน้ำผม
เรียกได้ว่าเติบโตไปพร้อมๆกับคนดูจริงๆสำหรับช่องนี้
เวลาอยาก ของของผมของผม
ผม ไม่ใช่ผมโอ้ใช่
ใช่ไหม
ผมของผม
อ๋อผมของผม
ใช่
ผมของผม
แล้วผม
อ่าผมตัดผม
ผม อาบน้ำผมผู้นี้ไม่อาบน้ำผม
มาถึงคนที่สาม แต่เอ๊ะ รอบนี้น่าจะต้องเรียกเป็นกลุ่มมากกว่า เพราะเขามากันเป็นแก๊ง สำหรับช่อง Bangkok Movie ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องที่อัดแน่นไปด้วยความเป็นไทยไม่ว่าจะกินเที่ยวแบบไหนพวกเขาก็ไปทำมาหมด ขนาดอึ่งไข่ที่คนไทยหลายคนยังไม่กล้ากิน แต่หนึ่งสาวสองหนุ่มชาวเกาหลีของเราลองมาหมดแล้วแบบไม่มีวัน จนบางครั้งเราก็จะได้เห็น reaction ตลกๆน่ารักของพวกเขา สร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้คนดูได้ไม่น้อย ใครที่เป็นสายกินสายเที่ยวห้ามพลาดช่องนี้เลย
머리부터 들어가는 게 맞아?
보지 마.
봤 어.
<laughs>
순대간이다 순대간 순대간이다 순대간 순대간이다 순대간.
안녕하세요. 맛이 신세계네 진짜. 생각을 하고 먹으면 안 돼.
맛있는 거, 맛있는 거, 깜빡이, 깜빡이.
본인 삶이 좀 힘들다. 요즘에 좀 힘들고 괴로운 일이 있다. 여기 와서 개구리와 간을 먹으시면 인생이 다르게 보일 거예요. 지금 너무 행복해.
คนที่สี่ปิดท้ายกันที่พี่ฮง หรือที่รู้จักกันในชื่อแบงคอกบอยนั่นเอง หลายคนก็มักจะโดนพี่ฮงตกเพราะความหล่อแต่ขออยู่ต่อเพราะความแปลก คำนี้คือไม่เกินจริง เพราะพี่ฮงของเรามักจะมีคลิปตลกๆออกมาให้แฟนๆได้ฮากันอยู่บ่อยครั้ง แต่ใครจะรู้เห็นรั่วๆแบบนี้ เขามีความสามารถเป็นถึงแรปเปอร์กันเลยทีเดียว พี่ฮงเป็นอีกคนที่เข้าใจความเป็นไทยอย่างถ่องแท้ไม่ว่าจะคำดีคำหยาบพี่แกรู้หมด เหมือนเป็นคนไทยท่านหนึ่งไปแล้วปัจจุบันพี่ฮงก็ได้หันไปเอาดีทางด้านยูทูบเบอร์จับมือกับหนุ่มญี่ปุ่นอย่างเรียวตะออกไปท่องเที่ยว ซึ่งพอฟังจากชื่อแล้วทุกคนก็พอจะเดาได้ว่าถ้าสองคนนี้มาอยู่ด้วยกัน ความสนุกคูณสองแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ แต่ละช่องน่าสนใจทั้งนั้นเลย ไหนใครเป็นแฟนคลับช่องไหนอยู่บ้าง หรือมีช่องไหนในดวงใจ ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับแอดกันเยอะๆนะ